กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ วันนี้เราก็จะมารีวิวค่ะเว็บไซต์ เค เอ็ม Social กันเนาะ ก็จะมาสอนวิธีการเพิ่มยอดวิวคลิป Reels ใน IG หรือ Instagram กันนะคะ วิธีการเข้าเว็บไซต์นะก็สามารถคลิกลิงก์ใต้คลิปวิดีโอนี้กันได้เลยเนาะ วันนี้เราก็จะอยู่กับ IG หรือ Instagram ค่ะ แล้วก็มาเลือกหมวดหมู่ตรงนี้ค่ะ เอาวันนี้นะคะเราก็จะเลื่อนลงมานะ แล้วก็เลือกเป็นเพิ่มยอดวิว Reels ค่ะ บริการตรงนี้ค่ะก็สามารถเลือกเป็นบริการอะไรก็ได้เนาะที่เราต้องการได้เลยนะก็ลองอ่านดูนะคะ ความเร็วกับ rate ราคาก็จะแตกต่างกันออกไปเนาะหรือว่าจะเลือกตามดาววันที่ สอง ตรงนี้ก็ได้นะคะ อันแรกก็ไม่ต้องไปเลือกมันเนาะราคามัน bug นะ แล้วก็ลิงก์ตรงนี้นะคะ เราก็จะไปที่หน้า IG ของเราค่ะอ่ะเปิดคลิป Reels ของเราขึ้นมาเลยนะ วันนี้ก็จะเป็นคลิปอันแรกตรงนี้ค่ะ แล้วกดที่มุมตรงนี้ค่ะ มุมของโพสต์เนาะแล้วก็ copy ลิงก์มาเลยนะคะนำมาใส่แท็บเลยค่ะ แล้วก็ใส่จำนวนวันนี้ก็จะเพิ่มอ่าหนึ่งพัน ไปเลยนะคะ ข้างล่างก็จะเป็นเวลาแล้วก็เป็นค่าบริการทั้งหมดเนาะแล้วกดสั่งซื้อด้านล่างตรงนี้เลย เมื่อขึ้นแถบสีเขียวแบบนี้ค่ะ ก็แสดงว่าเราทำการสั่งซื้อเสร็จเรียบร้อยแล้วนั่นเองนะคะ ก็ขึ้นมาเป็นที่เรียบร้อยกันแล้วนะคะ จากเดิมยอดวิวมีแค่ ห้าสิบแปด วิวนะคะ ตอนนี้ก็ขึ้นมาเป็น สี่พันแปดร้อยยี่สิบเก้า วิวกันแล้วนะ